จังหวัดอุบลโหมโรงงานอุบลอาร์ตเฟส สองพันยี่สิบสอง ปลายปีนี้ โดยการจัดงานอาร์ตแนวใหม่อุบล Eat and Art Fest สองพันยี่สิบสอง งานแสดงศิลปะแบบอร่อยๆ เดินเพลินๆ ชมงานศิลป์อิ่มอร่อยกับอาหารถิ่นและกาแฟขั้นเทพ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการจัดงานแถลงข่าวและเปิดงานอุบล Eat and Art Fest สองพันยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางศลิษา ภิรมย์รัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมพิธี โดยมีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหอการค้า จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่า เอ็น ไอ เอ ภายใต้กระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และวายสแควร์ฟู้ดมอลล์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนมากกว่า ห้าสิบ องค์กร ร่วมกันจัดงานอุบล Eat and Art Fest สองพันยี่สิบสอง เพื่อสนับสนุนส่งเสริมงานศิลปะและต่อยอดความสำเร็จจากงานจากการจัดงานอุบลอาร์ตเฟสครั้งที่ผ่านมานะครับก่อนจะถึงการจัดงานอุบลอาร์ตเฟส สองพันยี่สิบสอง ในช่วงเดือนธันวาคมที่กำลังจะมาถึง โดยได้มีการแถลงข่าวและเปิดตัวงานอุบล Eat and Art Fest สองพันยี่สิบสอง เพื่อชิมลางบรรยากาศงานแสดงศิลปะของจังหวัดอุบล ภายใต้แนวคิดศิลปะและอาหารสร้างสรรค์ สู่การเพิ่มมูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ วายสแควร์ฟู้ดมอลล์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นงานที่นำเอางานศิลปะและงานอาหารและกาแฟมาเป็นแก่นของการจัดงาน และได้ใส่แนวคิดเชิงนวัตกรรมมาเชื่อมโยงให้เกิดงานเทศกาลศิลปะและวัฒนธรรม ที่ตอกย้ำความเป็นเมืองศิลปะและเต็มไปด้วย ศิลปินของจังหวัดอุบลราชธานี ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงศิลปะจากอาหาร Food Art Show ทั้งระดับมืออาชีพและระดับเยาวชน มีการนำเสนอนวัตกรรมในวงการอาหารและเครื่องดื่ม ฟู้ดเทค มีการออกร้านของร้านอาหารและกาแฟชื่อดังของจังหวัดอุบล
ครับสำหรับงานอุบล Eat and Art Festival ที่จัดในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์อย่างดีจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ ซึ่งได้มาสนับสนุนในการจัดงานร่วมกับทางภาค หอการค้านะครับ แล้วก็ภาคเอกชนของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นมิติใหม่นะครับของการจัดงานที่ รวมเอาศิลปะมาผนวกกับเรื่องอาหารนะครับ แล้วก็นำเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็เป็นงานที่ริเริ่มโดยมีผู้ประกอบการนะครับ คนรุ่นใหม่นะครับ ก็ได้มาออกร้านแล้วก็นำเอาสิ่งต่างๆ ที่เป็นนวัตกรรม เป็นสิ่งต่างๆ ที่จะนำสู่สายตาในรูปแบบใหม่ๆนะครับ ถือเป็นการท่องเที่ยวเชิงนวัตกรรมเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในงานในครั้งนี้เนี่ยครับก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่ในเดือนธันวาคมอุบลราชธานีเราก็จะมีการจัดงานอีกงานหนึ่งที่เราเรียกว่าอุบลอาร์ตเฟสติวัลนะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งซึ่งเคยจัดเมื่อสองปีที่แล้วนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีก็ถือว่าในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีแล้วก็เป็นการที่นำเอาศิลปะวัฒนธรรมที่จังหวัดอุบลเรามีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปินแห่งชาติซึ่งเรามีถึงสิบหกท่านด้วยกันนะครับที่เราได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติเรามีเรื่องของยูเนสโกที่เรากำลังจะผลักดันให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีแล้วก็มีเรื่องของบุคคลสำคัญของโลกที่เป็น ปูชนียบุคคลก็คือหลวงปู่มั่นซึ่งมี ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับในสาขาสันติภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นศักยภาพสำคัญที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวผนวกกันรวมกับเรื่องอาหารด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นการริเริ่มแล้วก็เริ่มต้นของการท่องเที่ยวมิติใหม่นะครับอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ นอกเหนือจากงานเทียนเราที่เรามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเราพยายามจะมีอีเวนต์ในการจัดงานในตลอดปีนะครับเพื่อให้คนมาเที่ยวจังหวัดอุบลได้ทั้งทั้งปีเลยนะครับโดย งานเราจะมีการจัดในหลากหลายกลุ่มเป้าหมายด้วยกันครั้งนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็คนที่มีศิลปะแล้วก็ มีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอีกงานหนึ่งครับที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ